เพื่อเดี๋ยวนี้จะพาเดินจากสกายวอล์คนะครับผ่านห้างเกสรนี้ เดินไปตามสกายวอล์ค ราชประสงค์นี่นะ นะครับจุดตรงนี้นี่สามารถมานั่งพัก ผ่อนหย่อนใจได้ครับเขาดีไซน์มาเป็นแบบ ธรรมชาติใช้ไม้สวยงาม นี่แล้วก็เรียกว่าราชประสงค์วอล์ก นอตนะครับขึ้นเหนือ เราก็เดินมาถึงจุดนี้เราก็จะ มีทางลงนะเดี๋ยวจะลงไป เราก็ออกมาครับเราก็จะสัมผัสบรรยากาศอย่างนี้นะครับ ด้านนี้เราก็จะมองเห็นเซ็นทรัลเวิลด์ นี่ครับ ถนน เส้นนี้นะครับมุ่งหน้าประตูน้ำ บรรยากาศย่านธุรกิจยามค่ำคืนครับ มีทางให้เราเดินไปนู่นเลยครับ เรามองไปไกลๆนู้นนะเราจะเห็น จุดที่เป็นสกายวอล์กที่เลี้ยวออกไปทางซ้ายมือได้ มาถึงตรงนี้เหมือนบรรยากาศทางฝั่ง เซ็นทรัลเวิลด์จะมีอีเวนต์อะไรบางอย่างนะครับ ดูแล้วคนหนาแน่น เป็นการพาเที่ยวนะครับบนสกายวอล์กหรือทางลอยฟ้า สำหรับ ให้เราได้เดินสะดวกสบายนะครับชมวิวในมุมสูง นี่นะครับมาถึงจุดนี้นะครับ มาถึงจุดนี้จะเห็นป้ายนะครับ มีป้ายบอกว่าไปไหน แล้วเราก็จะมองเห็น ฝั่งนู้นได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ด้านงาน ดูครับ นักท่องเที่ยวก็สนใจส่อง ถ่ายภาพกันทุกคนครับ เป็นที่ที่น่ามาเดินนะเพื่อน บรรยากาศนี้มาแล้วเราได้เห็น นักท่องเที่ยวการท่องเที่ยวที่ น่าสนุก ลองมองภาพรวมย้อนกลับไปหน่อยนะ ไปกันต่อครับ มองจากตรงนี้นะครับบนสกายว่าเราไปเห็นซุปเปอร์ลิส ตัวเริ่มเทิมเลย แล้วก็ถนนที่มุ่งหน้าไปทางประตูน้ำนะครับ แล้วนี่นะครับดูสิครับว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ แยกประตูน้ำ นี่นะครับตรงไปก็จะเป็นประตูน้ำแล้วก็จะเป็นสกายวอล์คที่สามารถเดิน ต่อไปได้ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ มาเดินตรงมาก่อนจะเลี้ยวนะครับ ก็จะมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้กราบไหว้นะครับตรงนี้นะครับ ที่มองเห็นตรงนี้ก็มีพระพิฆเนศ ครับก็จะมีคน กราบไหว้กันอยู่ครับลงไปข้างล่าง ตรงนี้ครับก็เป็นทางต่อไปและนี่คือ จุดที่เขาอธิบายไว้นะครับ ศาลพระตรีมูรติ นะครับทางด้านซ้ายมือเมื่อกี้นี้แล้วก็ ศาลพระพิฆเนศ ศาลพระพิฆเนศ ออกมาดูวิวทางนี้บ้างนะครับ ที่ใกล้จะถึงประตูน้ำนะครับทาง ขวามือมองเห็น แสงไฟของย่านธุรกิจเก่า ข้างหน้านู้นนะฮะ และนี่ครับก็มาถึงจุดที่จะ สามารถรู้ได้ว่าไปไหนนะครับ ตรงไปคือมักกะสันดินแดง ถ้าไปขวาก็ไปอโศกนะ คือเป็นถนนเพชรบุรีตัดใหม่ นี่นะครับถ้าเราถ้าเราขับรถมาเองนะครับ เราก็จะมาติดอยู่บนสะพานตรงนี้ครับสะพานนี้ มีชื่อว่าสะพานเฉลิมโลกนะครับสะพานเฉลิมโลกซึ่งเป็นสะพานที่ข้ามคลองแสนแสบ แล้วเราก็จะมองเห็น ข้างหน้านะครับเป็นแยกประตูน้ำที่เห็นมีรถวิ่ง บนทางลอยฟ้านั้น ครับให้ดูบรรยากาศตรงนี้ครับที่มองเห็นคลองนะครับนั่นคือคลองแสนแสบ เรามาชมวิวด้านบนกันก่อนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เป็น สตรีทฟู้ดนะครับ ถ้าเราเดินลงไปก็จะเดินผ่านตรงนี้ไปแล้วไปโผล่ ตรงห้างแพลทินัมได้ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านนี้นะครับ ตอนนี้พาเพื่อนมาถึงตรงแยกประตูน้ำนะครับ ผมยืนอยู่ ตรงนี้คือแยกประตูน้ำ ก็เดี๋ยวเราจะไปดูสตรีทฟู้ดกัน ครับเป็นย่านที่เขาขายสตรีทฟู้ดเลยครับมองไปไกลๆตลอด ตลอดแนวนี้เลย อ่าเป็นบรรยากาศแบบ เตรียมรับตรุษจีนนะครับดูการตกแต่ง ออกแนว ตรุษจีนนะครับปีใหม่ไชน่าครับปีใหม่จีน นะครับแล้วนี่ก็คือห้างแพลทินัม ย่านประตูน้ำนะครับ ครับก็คือการ พาเดินเที่ยวนะครับ ถ้าไว้เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ